อยากได้รีโวสี่ประตูตัวเตี้ย ราคาผ่อนไม่เกิน เก้าพัน บาท ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะ สองจุดสี่ ตัว Entry เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันนะครับ แบบที่อันได้มีการบอกไปในช่วงข้างต้นว่าไม่มีการเก็บเงินเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว สำหรับตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผ่อนเรทเดือนละประมาณ แปดพัน ต่อสัญญา สำหรับ สี่ ประตูตัวเตี้ยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้ผ่อน แปดพัน ต่อสัญญาว่ามันเป็นอะไรที่สมเหตุและสมผลมากนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าราคาคันนี้อาจจะไม่ได้แพงที่สุด หรืออาจจะไม่ได้ถูกที่สุด แต่ถ้าเกิดเราซื้อในที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้มันแลกมาด้วยกับคุณภาพนะครับ แล้วก็การใช้งานในระยะยาวแบบไม่ต้องกังวลในเรื่องตัวการซ่อม ที่เหลือก็ดูแลรักษา service มันตามระยะที่มันเป็นควรกำหนดไว้แค่นั้นเอง นี่คือการใช้รถในชีวิตประจำวันที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง อ้อ อันลืมบอกไป มีสเกิร์ตติดตั้งมาให้รอบคันนะฮะ อันนี้จะเป็นของ Sporty นะครับ ก็น่าจะเคยได้ยินติดหูกันมาบ้างแหละนะครับ ถ้าเกิดอย่างคนใช้เป็นพวกอย่างรถเก๋ง ไม่ว่าจะเป็นตัว เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา อ่า แชะเดียวติดนะครับ ดีเซลเดิมๆตัวนี้ บี สิบ เติมได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตรงนี้มันมีการเปลี่ยนมาใหม่แล้วเป็นตัว สาม เค แล้วก็กรองอากาศอันเอามาล้างทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะคือสำหรับตัวนี้ไม่ได้ล้างหรอกนะครับก็คือเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวกกรองเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นตัวกรองผ้าโดนน้ำเยอะๆแล้วเดี๋ยวในอนาคตมันจะยุ่ยมันจะขาดได้นะครับคราวนี้เช็คเครื่องง่ายๆเลยฮะ กำลังอัดนะครับถ้าเกิดตัวไส้ในมันมีปัญหาหรือกำลังอัดมันเสีย มันจะเกิดมาจากกรองอากาศหรือแบตเตอรี่ที่ได้มีการบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องใช่ไหมครับหรือเกี่ยวกับสายไฟส่วนใดส่วนหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะถ้าเกิดกำลังอัดมันเสียเนี่ยมันจะเสียมาจากตัวไส้ในนะครับนั่นคือจะเป็นพวกอย่างประเก็นฝาสูบเสื้อสูบร้าวเสื้อสูบแตกมันจะมีเป็นเศษน้ำมันหรือว่าไอน้ำมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเหมือนกับเราต้มน้ำตอนเช้าๆไว้ดื่มกาแฟอะไรแบบนี้มันจะกระเด็นออกมานะครับและอีกอย่างคือมันสังเกตง่ายคือไม่ว่าจะเป็นพวกท่อยางหรือว่าบนฝาเครื่องแบบนี้ถ้าเกิดมันกระเด็นออกมาจริงๆมันต้องเห็นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างบางทีมันอาจจะเป็นอาสีแบบขาวๆเป็นไอเป็นควันเนี่ยถามว่าปกติไหมอันว่ามันปกตินะเพราะว่าพวกนี้คือมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมันเป็นเครื่องยนต์สันดาปเพราะนั้นมันมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับน้ำมันมันอาจจะมีการเดือดได้อะไรอย่างแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดออกมาแบบโอ้โหอย่างปล่องภูเขาไฟอะไรแบบนั้นเลยอันว่ามันมันก็น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าพวกนี้เป็นเครื่องเทอร์โบก็ปกตินะครับอันนี้ก็คือสำหรับตัวบอดี้ด้านหน้านะฮะ ราคาเนี่ยเราเอาคันนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เอามาขายแล้วแบบฟันกำไรขี้แตกขี้แตนแบบนั้นไม่ใช่นะครับเราเน้นในเรื่องตัวสภาพที่มันสามารถที่จะ ตอบโจทย์และก็ใช้งานสำหรับคนทุกประเภทได้ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นโตต้าใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างรถรุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวแบรนด์หลัก โตต้ามาผลิตมาทั้งรถเก๋งรถครอบครัวรถกระบะและรถนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดแต่สำหรับการรองรับตัวรถแบรนด์หลักอย่างเงี้ยคืออะไหล่มันมีขายอยู่ทั่วประเทศไทยคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างบ้างครับขัดเคลือบสีเก็บความสวยงามทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะล้อนี่อันใส่ให้ไม่มีบวกเพิ่มสำหรับตัวนี้จะเป็นเวล เจ พี Racing นะฮะขอบ สิบแปด ข้างหน้านี่เป็นตัวเก้าครึ่ง ยางใส่อยู่ตอนนี้เป็นตัวยางไทยปี สองพันยี่สิบสาม เป็นตัวยางแก้มบางนะครับรถอาจจะยังไม่ได้มีการตัดสปริงหรือว่าโหลดหน้าโหลดหลังอะไรมาแบบนี้มันดูแบบทรงเตี้ยๆเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีการใส่สเกิร์ตรอบคันมาไงรถมันเลยดูมีมิติไปในอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับรีโวปกติที่เราเคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะไล่ขึ้นมาจากเสา เอ เลยนะครับภาษีพรบ ต่อเป็นตัวปีหน้าให้แล้วเรียบร้อยฟิล์มมีการติดมาแล้วนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วส่วนครอบกระจกด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นสีดำคาดด้วยสีแดงพวกนี้คือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากระจกมองข้างก็จะเป็นของสปอร์ตี้เหมือนกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวซอกด้านในกันบ้างพอเวลาเราดูโครงสร้างเนี่ยเราก็ควรที่จะแกะดูตรงนี้ด้วย ยางขอบประตูเนี่ยนะฮะถ้าเกิดของใหม่เนี่ยมันจะไม่มีรอยแห้งหรือว่าเป็นแบบพอเวลาเอามือจับไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสะเก็ดสีหลุดออกมาแบบนั้นจะไม่มีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะดูว่ารถเคยมีการจมน้ำไหมอะไรแบบนี้เราก็สามารถดูจากด้านในตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดอย่างมันอาจจะกำหนดระยะระดับความสูงของน้ำเพียงแค่ด้านล่างก็สามารถแงะดูด้านล่างด้วยได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดยังเป็นด้านบนอันนี้อันก็จะให้ดูเป็นพวกรอยเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับสีไม่มีสากไม่มีเก็บสีไม่มีการทำเม็ดอาร์คใหม่นะครับแล้วก็สำหรับตัวสายเนี่ยอันนี้น่าจะมีการติดตั้งอะไรมาเพิ่มนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะดูให้แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูด้านหน้าเนี่ยตัวกล้องจะไม่ได้มีติดนะครับหรือว่าเจ้าของเก่าน่าจะมีการถอดออกไปแล้วส่วนออปชั่นภายในเหมือนกับตัว Revo ทั่วไปที่เราเคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้ครับจอทัชสกรีนนะฮะแล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กสามใบส่วนเบาะยังเป็นในสไตล์เดิมนะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีขาวนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยตัว Eco Mode นะฮะกับ Power Mode มีใส่มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเป็นตัวแคปเนี่ยตัวนี้น่าจะยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนหลังกันบ้าง เบาะสำหรับตอนหลังเนี่ยการพับเนี่ยคือมันจะพับแบบเอาพนักพิงตูดตีขึ้นมาไม่ใช่พับว่าเบาะพนักพิงหลังตีลงไปแบบนี้ไม่ใช่นะฮะมันจะไม่เหมือนกับตัวไททันไททันพนักพิงหลังมันจะตีลงไปแต่ถ้าเกิดยังเป็นของรีโวเนี่ยตูดตรงเนี้ยมันจะตีขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีเป็นเครื่องไม้นะครับแล้วก็ตัวที่ขันยางอะไหล่สำรองนะฮะเดิมๆสวยๆเลยอ่าเดี๋ยวอันแกะดูเดี๋ยวอันแกะดูอ่านี่เป็นไงนะฮะค่าปงค่าเปื้อนอะไรพวกนี้มันเป็นของเดิมนะครับไม่ใช่ตัวแบบรถไม่ได้มีการทำความสะอาดนะมันก็เปื้อนมาจากตัวขอบยางนั่นแหละนะสวยเลยเม็ดอาร์คกลมคมสวยชัดเจนนะครับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้ปกติหมดส่วนสำหรับตอนหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวสิบครึ่งยางมันจะหนากว่าแก้มด้านหน้าขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ฝาครอบดุมอะไรพวกนี้มีหมดคือเวลตัวนี้สวยนะเพราะว่ามันถ้าเกิดอย่างเราเอามือทาบเนี่ยประมาณสักสี่นิ้วได้สำหรับนิ้วอันนะแต่นิ้วคนอื่นน่าจะเล็กกว่าของอันแบบนี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านะครับมันมีออฟนะฮะถือว่าสวยมากนะครับ เจ พี Racing คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับข้างหน้าเนี่ยสเกิร์ตเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เราเห็นกันทั่วไปคราวนี้สเกิร์ตท้ายนี่สวยหรือเปล่านะฮะสเกิร์ตท้ายนะครับของสปอร์ตที่จะมีการออกแบบมาเป็นในลักษณะประมาณนี้ ปกติถ้าเกิดอย่างตัวรถพวกนี้ต้องมีกันชนท้ายถูกต้องไหมครับแต่สำหรับอย่างแบบนี้ก็คือกันชนท้ายเอาออกไปเลยน่าจะใส่กันชนท้ายไม่ได้แล้วด้วยถ้าเกิดใส่เป็นตัวสเกิร์ตแบบนี้นะครับอันนี้มันก็ต้องแลกอย่างเสียอย่างได้อย่างนะครับมันก็จะมีการตัดด้วยสีดำคาดสีแดงแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนอะไรพวกนี้ติดหมดทุกดวงนะฮะไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากไฟเบรกลูกที่สามอันนี้จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิมแล้วก็แม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมติดรถมาโลโก้โตต้าเบลเลอร์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรถเข้าใหม่ฮะ สำหรับในเดือนเก้านะครับรถเนี่ยอาจจะมีอัปเดตให้ดูแบบเป็นประจำแบบเป็นประจำเลยบอกแบบนี้ได้เลยแบบเป็นประจำเลยนะครับทุกคันเนี่ยบอกตามตรงในฐานะของคนรีวิวและในฐานะของเซลล์คนหนึ่งอันก็ต้องการขายแต่คราวนี้เนี่ยเราคัดสรรและเลือกตัวรถที่มีคุณภาพและดีที่สุดมาให้ในแต่ละทุกคลิปได้รับชมกันแน่นอนนะครับรถไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือว่าจะเป็นตัวปีใหม่มันจะไม่เยอะหรือว่าไม่น้อยแต่ถ้าเกิดเราดูโดยพื้นฐานขั้นต้นนั่นคือโครงสร้างนะฮะต้องไม่มีชนต้องไม่มีตัดต่อนะครับต้องไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรถ้าเกิดเดิมก็คือต้องเดิมสนิทจริงๆเดิมก็คือต้องเดิมยันเครื่องต้องไม่มีไล่ข้างมาด้วยสำหรับคันนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะอันนี้เรื่องจริง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไม่เกิน เก้าพัน แปดพัน ต่อสัญญาเนี่ยได้แน่นอนสำหรับตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะก็ให้เลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบเจ็ดสิบสองงวดหรือว่าแบบ แปดสิบสี่ งวดนะครับส่วนในสำหรับการจัดส่งก็ส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านสำหรับการเซ็นเอกสารมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบน้ำมันเครื่องเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้นะครับระบบไฟนอกในทุกอย่างมีการเช็คให้ใหม่หมดแต่ถ้าเกิดสะดวกเดินทางมาดูรถตัวนี้ที่โชว์รูมด้วยเดี๋ยวเราไปทดลองขับหรือว่า test drive กันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะเป็นตัวรถเข้าใหม่สวยน่าใช้น่าซื้อแบบนี้แหละครับซื้อเถอะนะเพราะว่าได้คุณภาพที่ดีด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ